จากปัญหานักเรียนตีกันทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกวันจนไม่สนผู้บริสุทธิ์จะรับชะตากรรมอย่างไรบ้าง มิหนำซ้ำยิ่งไปกว่านั้น หากเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้ว ไม่ต้องรับโทษเหมือนกับผู้ใหญ่ ในความเห็นของอัยการปรเมศวร์มองว่าต้องปรับแก้ที่กฎหมาย อายุน้อยก็ต้องรับโทษ
กฎหมายเราบอก 15 ถึง 19 เนี่ยไม่ลงโทษอย่างผู้ใหญ่แต่ถ้าจะลงโทษอย่างผู้ใหญ่ก็มีการลดมาตราส่วนโทษนะครับ1 ใน 3 บ้าง2 ใน 3 บ้างนะครับไปรับโทษแบบผู้ใหญ่ ซึ่งดูมาเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับหรือเหมือนที่เราเห็นวันนี้เราจะเริ่มเห็นภาพของการ ความรุนแรง แต่เราไม่เห็นภาพตอนจบ ว่าเขาเหล่านั้นต้องรับโทษอย่างไร มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กไม่รู้สึกกลัว นะครับโดยเฉพาะต่ำกว่า 15 เนี่ย เขารู้แน่นอนว่าเขาไม่ติด แต่ความจริงเขาควรจะอยู่ในสถานพินิจมากกว่าอยู่กับพ่อแม่ เพราะพ่อแม่มีหน้าที่ดูแล เมื่อพ่อแม่ ไม่สามารถดูแลได้ก็ต้องส่งไปไว้ที่สถานพินิจเป็นการชั่วคราว
แม้คสช.เคยออกมาตรการผู้ปกครองต้องรับผิดชอบหากบุตรหลานของตัวเองก่อเหตุ แต่ตามจริงแล้วต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเนื่องจากผู้ปกครองบางคนไม่รู้และไม่เกี่ยวข้องต่อการกระทำ
แต่ทีนี้เวลาศาลตัดสินเนี่ยบางเรื่องเราต้องเข้าใจพ่อแม่ไม่รู้ เหมือนเด็กน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่หอพักแม่อยู่ต่างจังหวัดนะ แม่บอกลูกยังดีอยู่ คือลูกต่อหน้าแม่ดีทุกคนแต่ลับหลังแม่ไม่รู้ ใช่ไหมทีนี้บางทีถ้าแม่เขาไม่รู้เราก็จะไปบอกว่าเขาต้องรับผิดด้วยเนี่ยคงลำบาก นะครับแต่ว่ายังไงท่านก็คงต้องมานั่งดูตรวจสอบสวนแม่ด้วยว่าพฤติการเขาเป็นอย่างไรกฎหมายเกี่ยวกับวิธีพิจารณาคดีเยาวชนเนี่ยมันอาจจะต้องปรับแก้ถ้าเด็กไหนที่มีพฤติกรรมของความรุนแรงเกินขนาด นะครับอย่างเงี้ย มันต้องใช้วิธีพิจารณาแบบผู้ใหญ่ แต่ว่า นักสังคมสงเคราะห์เราบอกยังให้โอกาส เราให้โอกาสมากี่ครั้งแล้วเนี่ยมีทุกวันเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของผู้ปกครองใครก็รักลูก ก็ผมบอกไง ลูกอยู่กับผมผมก็ว่ามันดีต่อหน้าใช้อะไรพูดดีเพราะครับผมครับผม แต่ลับหลังเราก็ไม่รู้เหมือนกับที่บ้านหลังเนี้ยผู้ให้เช่าก็บอกว่าเขาพูดดีครับผมครับผม จริงๆแล้วนะเท่าที่ผมทำคดีเนี่ย มือปืนเนี่ย นะ พูดจาเพราะทุกคน อันธพาลเท่านั้นที่พูดหยาบและอันธพาลนั้นไม่ค่อยรอด ทีนี้มันอย่างนี้ด้วยเท่าที่ผมทราบ เวลาโรงเรียนมีปัญหาก็เชิญรุ่นพี่ไปอบรม รุ่นพี่พวกช่างกลช่างก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยพอไปถึงก็ หัวเราะก่อน โอ้ยสมัยพี่เหรอ เอาระเบิดมาเฟี้ยงกันพยายามบอกพฤติกรรม เลวทรามของตัวเองให้รุ่นน้องฟัง และคิดว่าเป็นค่านิยมที่ดีเนี่ยมันก็ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เห็นนะเห็นไหม เกิดแจ้งเกิดแล้ว ทำทำไม เห็นไหมมันหลายอย่างก็ปัจจัยจะโทษพ่อแม่ก็ไม่ใช่จะโทษตำรวจว่าเอาไม่อยู่ก็ไม่ใช่โรงเรียนก็ไม่ใช่ มันทุกภาคส่วนมันรวมกันหมดแล้ววันนี้มันถึงเกิดเหตุอย่างนี้